ค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราก็จะร่วมร้องเพลงชาติไทยพร้อมๆกันแล้วนะคะ
ค่ะ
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 เชิญรับชมวิดีทัศน์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศไทย เริ่มก่อตั้งหลังพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ เมื่อวันเสาร์ที่ หก เมษายน เดือน ห้า แรม เก้า ค่ำ ปีขาน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เมื่อสร้างพระราชวังแล้วเสร็จ จึงได้จัดให้มีพิธีบรมราชาภิเษกตามแบบแผน รวมทั้งงานฉลองพระนคร โดยพระราชทานนามพระนครใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลกภพ นพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เป็นเมืองฟ้าอมรแห่งรัตนโกสินทร์กาลสมัย เป็นศูนย์กลางแห่งราชอาณาจักรตราบจนปัจจุบัน
เวลาสิบแปดนาฬิกา
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจร่วมไม้ รักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ที่รบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครต้องดี สละเลือดทุกอย่าเป็นชาตรี ทะลางประเทศชาติไทยทวีพิชัยชโย
และลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรร่วมกับพวกเราทุกๆคนประสบนิกรคนไทยทั้งประเทศพร้อมกับร่วมร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีที่พวกเราประสบนิกรชาวไทยมีให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราให้กึกก้องกันไปทั่วโลกอีกครั้งค่ะ สำหรับใครที่ถือธงชาติอยู่นะคะขอรบกวนลดธงลงไว้ที่ระดับหน้าอกนะคะ ลดธงลงทุกท่านนะคะเราจะร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ
ท่านผู้ชมครับในขณะนี้ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นภายในบริเวณสนามศุภชลาศัยนะครับ หลังจากที่เราได้ร้องเพลงสดุดีมหาราชาและเพลงสรรเสริญพระบารมีเสร็จแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการแสดงพลุและดอกไม้ไฟเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ภาพบรรยากาศนั้นให้ท่านผู้ชมได้ชมจากหลายๆมุมนะครับจากบนท้องฟ้า จากมุมที่เกิดขึ้นโดยรอบของสนามศุภชลาศัยครับ อาจจะเรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งครับในโครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งซึ่งได้ถือว่าเดินทางมาถึงจุดสุดท้ายครับ และเราได้เห็นถึงความ แสดงออกของความจงรักภักดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ได้ร่วมกันร้องเพลงชาติกันในวันนี้ครับ ในวันพรุ่งนี้ครับจะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาซึ่งถือได้ว่าเป็นวันสำคัญยิ่งของหัวใจของคนไทยทุกดวงในประเทศไทยของเรานะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นอีกมากมายทีเดียวครับโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนั้นจะได้ทำการถ่ายทอดภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นให้ท่านผู้ชมได้ชมโดยตลอดนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งครับ ที่เกิดขึ้นณบริเวณสนามศุภชลาศัยเป็นวันสุดท้ายของ โครงการไทยสามัคคีไทยเข้มแข็งในเรื่องของการจัด ทำแล้วก็เป็นโครงการที่จะให้คนไทยนั้นได้ร่วม สมัครสมานสามัคคีและได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับ